สวัสดีทุก เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox map เอ่อ บ้านนะครับ บ้าน อันนี้คือเราเรามาทำอะไรครับเคบอส <laughs> ได้ยินเสียงน้องไหมครับ เฮ้ย ไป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 
ทำเวลา อยากทำเวลา
ไหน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  ไหนวะ เฮ้ยไปเอาไฟฉายกันปะ ไปเอาไฟฉาย เนี่ยเจอละ เฮ้ยเราเปิด เฮ้ย ว่ากลางคืนมาปิดบ้านไหม กลางคืนปิดบ้าน
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia. We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident. Your safety is priority, and we urge you to take immediate actions.
มันจะมีขึ้นมา ชิ้นหนึ่ง
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones while your government works on addressing the situation.
กลาง คืนเนี่ยเข้าบ้านเลยนะปิดปิดปิดอะไรให้มันหมด
If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors.
ไปขึ้นไปยืนชั้นบน ป่ะบอส ไปแล้วเหรอ
If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it. If the anomaly finds way into your house, do not fight it.
เดี๋ยวเรื่องหน้าต่างอยู่ชั้นปี
Hiding is the only option. Keep your television, radio, or other communication devices off. Listen to official updates and instructions from your local authorities. Thank you for your understanding during this challenging time.
เฮ้ยบอสฟังฟังเสียง วิทยุ โอเค เอาแบบนี่นี่นี่อันที่สองอันที่สอง โอเค มายัง รอยมันมืด ไหน อยู่ข้างบนอยู่เหรอ มามานี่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  เฮ้ยวิทยุดับด้วยวะ ไม่มี
เตรียมตัว
นอน
ห้ามลุก ไม่ใช่โอ
เฮ้ยตอนนี้ห้าโมงแล้วบอส ไปทำภารกิจไหม ตอนนี้เริ่มค่ำมืดแล้วดาวใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยว ไปเดี๋ยวเรา เรารอให้มันมืดก่อนนะครับ เขาบอกว่าให้เรามาทำมานี่นะครับ ทำนี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวว่ามาที่มามาตรงข้างบ้านเนี่ยตรงนี้ มานี่หน่อยมาตรงข้างบ้านเนี่ย
เนี่ยจะไม่เสียใช้ใช้ไฟ แต่
เฮ้ยว่ามันมืดแล้วมันมืดแล้วบอสออกมาหน้าบ้านหน่อย มาทำมาทำเครื่องมาทำเครื่องเนี่ย
ว่า ใช้
มามามานี่มานี่มานี่ ทำมาทำมา
ไม่
มันก็ขึ้นให้เองอ่ะ เอาให้ถึงเต็มร้อย กดดิเออไป
ไม่ต้องปิดไฟแล้ว เไม่ต้องปิดไฟแล้วมีแสงสว่างแล้ว
เข้าบ้านเลยว่าปิดอะไรรีบให้หมด มาเร็ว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 
เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้ไฟเตียงเปิดแค่ห้องนั่งเล่น ไม่ต้องปิดไฟแล้ว
ทำไม
ใช้เปิดแค่ห้องนั่งเล่นพออย่าใช้ไฟเตียง
เอ้ยทำไมไม่ปิดลิ้นชักวะ ปิดหมดหรือยังวะประตูหน้าบ้านปิดหรือยัง
เดี๋ยว
อืม
มาแล้วฉันรู้สึกว่ามันไม่มืดเลยวะ มองไปข้างบ้าน
ไปเร็วไปเร็วบอสมานี่มานี่
จะขึ้นชั้นบนเลย
เออเจอค้อนไหม ค้อนนี่ไหนวะ เดี๋ยวหาค้อนก่อนค้อนค้อนค้อน ค้อนอยู่ไหนวะ
แค่ห้อง เตือนไฟ
เฮ้ยทำไมมันมืดลงมืดลงวะ
ใครจะเป็นหน่วยพัด เมื่อฉันขอเสียสละเป็นหน่วยพัด ไม่ต้องปิดแก้ผ้าด้วย
ยังไม่ ยังหาค้อนไม่เห็นเลยเดี๋ยวหาค้อนก่อน
กดอยู่ตรงนี้ไงกดคลิกมา
เขาปิดแล้วนะ
ก็คลิกตรงต่อไม้ โอ้ เออเริ่มมืดแล้วว่ะ เว้ย
มาละ
ติดไปยังอีก อันนี้ได้อยู่แต่ข้างบนอะ ออกไปเลย
เฮ้ย เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ เข้าตู้เร็วแครอท มาเข้าตู้ มาตอนนี้ลองให้เพื่อนมันเล่นช่วยไหม ลองให้เพื่อนมันเล่นช่วยไหม
เดี๋ยวมัน ลืมอะไรอย่างนึง
อะไร
ที่เราไม่เตรียมลง มันของเขาเรียนผีตัวนี้ มัน
อืม
มันก็จะ ไม่ไม่
โอเคจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม